สัญญาหมดปีหน้า คาร์ราเกอร์วิเคราะห์อนาคตสามแข้งคีย์แมนลิเวอร์พูล เจมี่ คาร์ราเกอร์ อดีตกองหลังลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ออกมายอมรับว่ารู้สึกเป็นกังวลที่ สาม นักเตะตัวหลักหงส์แดง อย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์และเวอร์จิลฟานไดค์ที่เหลือสัญญาคนละ หนึ่ง ปี ยังไม่ได้มีการขยายสัญญาฉบับใหม่ออกไป คาร์ราเกอร์กล่าวว่ากับเทรนต์ผมไม่รู้จริงๆว่าจะเป็นอย่างไร แต่ผมมั่นใจว่าลิเวอร์พูลจะทำให้เขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ได้รับค่าตอบแทนสูงสุด หรืออาจจะเป็นผู้เล่นที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงสุดในสโมสรและในพรีเมียร์ลีก นั่นคือสิ่งที่เขาควรจะได้รับ เขามีพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยมมาก ขึ้นอยู่กับว่าเขากำลังมองหาความท้าทายใหม่หรือไม่ เพราะผมแน่ใจว่าสโมสรชั้นนำจะจับตาดูเขา ขณะที่อีกสองคนโมฮัมเหม็ดซาลาห์กับเวอร์จิลฟานไดค์ลิเวอร์พูลสามารถปล่อยพวกเขาให้เป็นอิสระและย้ายไปที่อื่นได้ แต่ผมคิดว่าคงเป็นเรื่องที่ยากที่จะมีทีมอื่นที่ดีกว่าลิเวอร์พูลในแง่ของโอกาสในการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในตอนนี้ ผมอาจจะคิดผิด แต่ผมไม่คิดว่าเรอัลมาดริดจะมองซาลาห์หรือฟานไดค์ไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่ดีพอ แต่มันเป็นเรื่องอายุของพวกเขา ผมคิดว่าเรอัลมาดริดกำลังจับตามองเทรนต์อยู่ มันมีข่าวลือเกี่ยวกับเรื่องนั้น ผมเลยไม่ค่อยสบายใจ ฟังนะ คุณจะมั่นใจน้อยลงเมื่อเวลาผ่านไป สโมสรไม่ต้องการอะไรมากไปกว่าการประกาศว่าผู้เล่นทั้งสามคนนี้เซ็นสัญญาใหม่แล้ว ไม่มีใครอยากให้เรื่องนี้อยู่เหนือการควบคุม หรือลากยาวจนเกินไป ดังนั้นยิ่งนานเท่าไหร่ ผมก็ยิ่งมีความมั่นใจน้อยลงเท่านั้นว่าเราจะได้เห็นทั้งสามคนในทีมฤดูกาลหน้า ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ